การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021-2022 มีหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมาย นอกจากการย้ายสังกัดของบรรดานักเตะและโค้ชในแต่ละทีมแล้ว เรื่องของลูกฟุตบอลก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องลูกฟุตบอล ถือเป็นสิ่งสำคัญที่มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง เทียบกับในอดีตแต่ละแบรนด์กีฬาที่ผลิตลูกฟุตบอลเป็นของตัวเอง ต่างก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆใส่เข้าไป เพื่อให้ลูกฟุตบอลมีความทันสมัย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวงการฟุตบอลไทย มีการหมุนเวียนแบรนด์กีฬาที่เข้ามาทำหน้าที่ผลิตลูกฟุตบอลเพื่อใช้ในการแข่งขันไทยลีกอยู่ไม่กี่เจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้แฟนบอลก็มักจะคุ้นเคยกับแบรนด์แกรนด์สปอร์ต แบรนด์สัญชาติไทย เพราะถือเป็นแบรนด์ที่รับสัมปทานเจ้าล่าสุด ก่อนจะถึงคิวของ Molten ถือเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทยเลยก็ว่าได้ เพราะการประมูลคราวนี้มีสัญญายาวถึง 8 ปีด้วยกัน นั่นหมายความว่านับจากนี้ไปอีก 8 ปีข้างหน้า วงการลูกหนังไทยจะใช้ลูกฟุตบอลยี่ห้อ Molten ทำการแข่งขัน ในอดีตที่ผ่านมาวงการฟุตบอลบ้านเราได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์กีฬาชั้นนำมากมาย หากย้อนรอยไปดูในช่วงเข้าสู่ยุครุ่งเรืองของฟุตบอลไทยลีกบ้านเรา นับตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา เพราะในช่วงเวลานั้นถือเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของวงการฟุตบอลลีก เราจะพาแฟนฟุตบอลไทยนั่ง time machine ย้อนไปดูวิวัฒนาการของลูกฟุตบอลที่ใช้หวดกันในศึกฟุตบอลไทยลีก ตั้งแต่ปีดังกล่าวจนถึงปัจจุบันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มกันที่เมื่อปี 2009 ฟุตบอลไทยลีกใช้แบรนด์ยี่ห้อไนกี้ทำการแข่งขัน ถือเป็นแบรนด์ระดับโลกที่เข้ามาสร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังไทยในช่วงเวลานั้น ซึ่งอันที่จริงเราก็ได้รับผลพลอยได้มาจากการที่แบรนด์ไนกี้เข้ามาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการเรื่องอุปกรณ์กีฬาให้กับวงการลูกหนังไทย ซึ่งก็ถือเป็นการเหมารวมรวบตึง ทั้งเรื่องชุดแข่งขันในระดับทีมชาติ รวมถึงอุปกรณ์ support ต่างๆ และแน่นอนว่าลูกฟุตบอลก็รวมอยู่ในแพ็กเกจด้วย จากนั้นก็นับไปอีก 4 ฤดูกาลที่แบรนด์ดังสัญชาติอเมริกันรายนี้เข้ามา support วงการฟุตบอลไทย ผ่านช่วงเวลาของแบรนด์ไนกี้ตลอด 4 ฤดูกาลที่ถือว่าฟุตบอลไทยลีกบ้านเราแอบให้ความรู้สึกว่าดูอินเตอร์มากๆ เพราะลูกฟุตบอลจากแบรนด์ไนกี้เป็นรุ่นเดียวกับที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช้เตะกัน ยิ่งถ้าถามอารมณ์นักเตะ เชื่อเหลือเกินว่าพวกเขาคงจะรู้สึกอินกับแบรนด์นี้ไม่น้อย เพราะถือเป็นแบรนด์ที่คอกีฬาบ้านเรารู้จักกันเป็นอย่างดี อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประโยชน์โดยตรงเมื่อตอนที่ใช้ลูกฟุตบอลของไนกี้คือนักเตะไทยจะได้มีความคุ้นชินมากขึ้น ก่อนที่จะออกไปแข่งขันในรายการระดับนานาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีฟุตบอลเอเชีย ที่ทางแบรนด์ไนกี้เป็นผู้สนับสนุนในส่วนของลูกฟุตบอลอยู่เช่นกัน เมื่อไนกี้หมดสัญญากับวงการฟุตบอลไทยไปแล้ว แบรนด์ที่เข้ามารับช่วงต่อก็คือแกรนด์สปอร์ตแบรนด์กีฬาสัญชาติไทยแท้ๆ ซึ่งก็ถือเป็นการเข้ามาสนับสนุนแบบยกเซตคล้ายๆกับตอนที่ไนกี้เข้ามา support ในเรื่องของอุปกรณ์กีฬา รวมถึงชุดแข่งขันของทีมชาติไทย และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปี 2021 แบรนด์แกรนด์สปอร์ตก็ทำหน้าที่ผลิตลูกฟุตบอลให้กับวงการลูกหนังไทยเรื่อยมา ก่อนที่จะมีการประมูลสิทธิ์ครั้งใหม่ และก็เปลี่ยนมือมาเป็น Molten แบรนด์กีฬาชื่อดังสัญชาติญี่ปุ่น ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพราะจะว่าไปแล้วแบรนด์ Molten ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับสิทธิ์ผลิตลูกฟุตบอลในเวทีระดับโลกมากมาย อย่างเช่นในศึกยูโรปาลีกบอลถ้วยเล็กของทวีปยุโรปเป็นต้น แม้คนไทยส่วนใหญ่มักจะคุ้นชินแบรนด์นี้กับการผลิตลูกวอลเลย์บอลหรือบาสเกตบอล แต่นั่นก็เป็นแค่การติดภาพในอดีต ถึงตอนนี้ Molten ได้เติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดด และเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลากหลายชนิดกีฬา ฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของคุณภาพ รอดูแค่แบบและลวดลายว่าจะทำออกมาได้สวยงามขนาดไหน กับการเข้ามามีบทบาทครั้งแรกในวงการลูกหนังไทย หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม